มาครับ Robin วันนี้ NB สี่หนึ่งหนึ่ง ครับ เช้าวันที่ฝนตก โปรยๆ test เครื่องกัน ตัวนี้แท้ทั้งเครื่องเลยนะครับ มี เสื้อแท้ลูกแท้ ก้านแท้ข้อแท้ ลูกปืนเป็นของ F เอ จี ครับ ตัวเยอรมันรอบจัด ตัว ซี สาม ลงท้ายด้วย ซี สาม เก็บสีสีเป็นสีเดิมครับ ตัวนี้เป็นสีเดิมลงแลกเกอร์ใหม่ แลกเกอร์สี่ต่อหนึ่งอบร้อนครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดู